เฮ้ย ลองนึกภาพสิว่าเงินเดือนของคุณมาถึงช้าๆ หรืองานที่ทำไม่ได้รับค่าจ้างทันเวลามันคงทำให้ชีวิตวุ่นวายไปหมดใช่ไหม แต่สำหรับข้าราชการปากเกษียณและทหารในประเทศไทยเรื่องเงินเดือนและเงินบำนาญในเดือนตุลาคม 2568 ซึ่งก็คือปี 2025 นั่นเอง มีกำหนดการที่ชัดเจนและน่าเชื่อถือจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเพื่อให้ทุกคนวางแผนการเงินได้สบายใจคุณอยากรู้ไหมว่าวันไหนจะโอนเงินเข้าบัญชี และทำไมระบบนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ มาดูกันเลยแต่ระวังไว้ก่อนนะ เพราะในส่วนนี้มีอะไรที่หลายคนมองข้ามไปบ้าง ก่อนอื่นมาพูดถึงเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำกันก่อนดีกว่าเหล่าข้าราชการและลูกจ้างทั่วประเทศรวมถึงผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วและทหารทุกคนลองตรวจสอบกำหนดการจ่ายเงินเดือนล่าสุดสำหรับเดือนตุลาคม 2568 จากกรมบัญชีกลางกันเลยครับการจ่ายเงินในเดือนนี้จะเป็นไปตามระเบียบที่รัฐกำหนดเพื่อให้ทุกคนได้รับเงินทันกำหนดและหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจได้อย่างราบรื่นหากใครยังไม่รู้จักระบบนี้ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับการจัดการเงินส่วนตัวของคุณโดยตรง สำหรับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่รอคอยเงินเดือนตุลาคม 2568 กรมบัญชีกลางได้ออกกำหนดการโอนเงินไว้อย่างชัดเจนแล้วเพื่อความสะดวกและแบ่งออกเป็น2รอบเพื่อให้คุณมีอิสระในการจัดการเงินมากขึ้นแทนที่จะได้รับเงินเดือนเพียงครั้งเดียวในเดือนถ้าคุณเลือกได้เงินจะถูกแบ่งออกมาให้คุณใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นลองนึกภาพดูสิครับเช่นถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายด่วนตอนต้นเดือนคุณก็สามารถใช้เงินรอบแรกได้เลยไม่ต้องรอจนถึงปลายเดือนนั่นคือเหตุผลที่ระบบนี้ถูกนำมาใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อปรับปรุงชีวิตการเงินของข้าราชการให้ ห่อดีขึ้น รอบแรกโอนเงินในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 โอนเงินในวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ตอนนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจแล้วแต่ก็เป็นจุดที่หลายคนมองข้ามหรือไม่เข้าใจเต็มที่ นโยบายการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็น2รอบต่อเดือนนี้เป็นไปตามความสมัครใจโดยสิ้นเชิงคุณไม่จำเป็นต้องเลือกถ้าไม่ต้องการแต่ถ้าคุณสนใจคุณสามารถแจ้งความประสงค์ได้ปีละครั้งในช่วงเวลาที่กำหนดเพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างราบรื่นผู้ที่ไม่แจ้งความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่2เพียงครั้งเดียว ดังนั้นหากคุณเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างประจำลองคิดดูสิว่าแบบไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณมากกว่ากันอาจจะช่วยให้คุณใช้เงินได้อย่าง ฉลาดขึ้นเช่นใช้รอบแรกจ่ายบิลและรอบ2เก็บออมหรือเที่ยว แต่เอาเถอะนี่คือส่วนที่น่าติดตามคุณคิดว่าเงินเดือนข้าราชการควรได้รับทั้งหมดในครั้งเดียวเหมือนเดิมหรือแบ่งเป็น2รอบเพื่อความยืดหยุ่นดีกว่ากัน เพราะบางคนอาจมองว่าระบบใหม่นี้ทำให้ข้าราชการมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจทำให้บางคนจัดการเงินได้ไม่ดีพอและเพิ่มภาระให้รัฐบาลในการจัดการงบประมาณอย่างน้อยก็ในมุมมองของบางผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ที่คิดว่าการจ่ายเงินเร็วๆอาจกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็เสี่ยงต่อการใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่คุณล่ะ มั่นใจไหมว่าการแบ่งรอบแบบนี้เป็นทางออกที่ดีสำหรับ รับทุกคนหรือมันควรปรับเปลี่ยนอีก ผมอยากฟังความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ต่อไปมาดูเงินบำนาญข้าราชการรายเดือนกันบ้างผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่เกษียณแล้วคงรอคอยเงินบำนาญตุลาคม 2568 กรมบัญชีกลางก็ได้ประกาศกำหนดวันโอนไว้ชัดเจนเช่นกันเพื่อให้คุณวางแผนใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจไม่ต้องห่วงว่าจะล่าช้าและนี่เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางสังคมที่รัฐให้ความสำคัญมาก เงินบำนาญรายเดือนตุลาคม 2568 จะถูกโอนในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 สุดท้ายสำหรับทหารกองประจำการลองเช็คสถานะเงินเดือนตุลาคม 2568 กันสักหน่อยครับเงินเดือนรอบกันยายน 2568 ได้ถูกโอนเข้าไปแล้วในวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 ส่วนเงินเดือนตุลาคม 2568 ยังรอโอนอยู่และกำหนดวันโอนไว้ในวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เพื่อให้ทหารทุกนายได้รับเงินในเวลาที่เหมาะสม และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่างกันคุณคิดว่าการจ่ายเงินเดือนทหารล่าช้าไปหน่อยหรือไม่ เพราะบางคนอาจเห็นว่าระบบนี้มีประสิทธิภาพในการรักษาวินัยและการเงิน แต่ก็มีเสียงเรียกร้องให้รัฐเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการด่วนของทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ห่างไกลคุณเห็นด้วยหรือไม่ มันควรเป็นเรื่องที่รัฐต้องปรับปรุงหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์นะครับเรารอฟัง